สวัสดีค่ะ วันนี้นี่วัวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย 4 ตัว มานัดทำอะไรกันนัดพูดคุยกัน ไม่ได้เจอกันมานานเลยใช่ไหมไปเรามาพูดคุยเดินเล่นกันดีกว่า โอ้ นะคะเดินเลย
มา
มา
อ้าวไม่กินหญ้าพี่วัว
เป็นไงบ้างพวกเราไม่ได้เจอกันนานเลย มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างไหม
นัดกันมากินหญ้านี่เอง
<laughs> ชวนกันกินหญ้าเหรอ ฮ่า
ต้นไม้ล้มระเนระนาดมาก
มา
โอ้ย
อ้าวหายไปไหนล่ะ ฮ่ามาแล้ว มาเรามาคุยกันมาคุยกันดีกว่า
ไหนคู่เล็ก ว้าว
ว้าว
โอ้ยต้นไม้ล้มอีกแล้ว
พวกเราสี่ตัวเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยวันนี้เราเลยมารวมตัวมาคุยกันเดินเล่นกันนะคะ นะคะอาจจะวุ่นวายนิดนึง สนุกสนานเป็นไง สนุกกันใหญ่เลย
ต้นไม้ต้นนั้นตายไปแล้ว
<laughs> เอาต้นไม้ไปด้วย
กินหญ้ากันเบาๆ
โอ้ย
เราลากันไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆดูวัวตัวนี้หางตั้งแล้ว ลากันไปแล้วนะบ๊ายบาย